นะครับ ทีนี้เรามาถึงแล้วทางขึ้นเขาอะไรนะเธอ ริน
อ๋อ
ตอนเช้าทางขึ้นเขาอะไรนะริน
ไหนของ ไม้เท้าอะไร
ไม้เท้า
ไม้ trekking
ทางขึ้นเขาอะไร
อ่ะ
ฮะริน
เขาให้เราถือไปเหรอ
อธิบายดิทางขึ้นเขาอะไร ทางขึ้นเขาอะไร เขาอะไรอีก
เอาคู่นุ่งซื้อปะ
เขาอีกที
คู่นุ่งคีรีปัก
คิวนุงคีรีปัด
คูนุ่งคีรีปัก
โอเคนะครับ ไปกันแล้วกับสมาชิกไหนดูดิสมาชิกมาจากที่ไหนครับมาดูดิ เอ้าแหลมฉบังรันนิ่งอ่ะเนี่ย มาได้ไงเนี่ย เส้นทางไปอีก ประมาณ2 กิโลเมตรนะครับ เราจะไป ตั้งแคมป์ที่นั่นนะครับ โอ้ฝนกำลังโปรยปลาย บรรยากาศดีจริงๆนะครับเดินดีๆลูกมองทางด้วย
ไปเลย น้องอยู่
คูนุงคีรีปัตนะครับ ดูเส้นทาง
ไม้จะหักหรือเปล่า ไม่ใช่หมวกดีกว่า น่าก็ไงพี่ เอาบอกนั่นน่ะ ค่ะ เอามาให้หน่อย
เอาเดินตามแบร์ไป
แบมือ แบมือ แบมือมานี่เดี๋ยวรีบไป แบมือ
เดี๋ยวกิ้งเดินดีๆลูกนี่นะครับ ท่ามกลาง เขาธรรมชาติ
เขาคิดจะบุก
อุ้ยขอโทษทีลืมจับ นาฬิกาเดี๋ยวกดนาฬิกาก่อนนะครับ โอเค คูนุงคีรีปัตนะครับ เบตง ยะลา ทางก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
ฉันลองยะลองยะลา และนอง
เส้นทางนะครับเรากำลังจะขึ้นไปแคมป์ คูนุงคีรีปัต
ฝนไม่ตกแล้ว
มาด้วยกันทั้งหมด5ท่านนะครับ มีสมาชิกมาด้วย1คน ฮะ มีฝนมาด้วยนะครับ สนุกแล้วครับทีนี้ ธรรมชาติสุดๆ โอเคนะครับผมต่อ ให้ดูธรรมชาตินี่ น้ำยาง ฝนตก เดินมาประมาณ โอ้ยลืมไหนครับ ถึงแล้วนะครับนี่ แคมป์ เราจะนอนพักกันที่นี่นะครับคืนนี้ บนยอดเขา แคมป์ งดใช้เสียง หลังเวลา5 ทุ่ม ดูเลยรอบนะครับ นี่ มีกางเต็นท์ เดี๋ยวมาดูนี่ก่อน เขามูนุง ซีริปัตนะครับคีริปัต ให้ดูนะครับ นี่เป็นลาน กางเต็นท์ นี่เดินรอบนะครับที่กางเต็นท์ มูนุงคีรีปัต ครับ มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยว ถ่ายให้ดู นะครับเพื่อนๆครับผม นะครับ นี่แบร์ พาเดินไปดูทะเลหมอก นี่ครับ แคมปิ้ง คีรีปัต ทะเลหมอก ทีมงานจากไหนเนี่ยแหลมฉบังรันนิ่ง ดีเลยฝนหยุดนะกำลังดี นอนสบายเลย เดินดีๆหรอก <laughs> พี่กิ๊ฟบอกได้พักก็โอเคแล้ว
ดีขึ้นเยอะแล้ว คือเด็กๆก็เดินเก่งมาก
ครับวิ่งไงครับ ไปสวนไปวิ่ง ไปขึ้นเขากันครับออกกำลังกาย บังคับให้มาครับไปเดินเขากันหลายรอบพวกนี้ ครับ
โอ้
โอ้
ขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้อันนี้ครับ
แค่นี้พอมั่ง
ดูนะครับดูนี่ ใครป๊อตก็ไม่ต้องขึ้นนะครับผมนี
เฮ้ย่
อันนั้นนะครับ
ลองนี่ก่อนได้ไหม
ระวังไว้ก็ได้ลูกจะได้เดิน ไม่มีใครช่วยพ่อเลยพ่อสองมือเลยอ่ะดูดิโอ้
กระปูมา
เดี๋ยวหล่นเลย ก็ไอทางเดิน
ไม่ได้ถ่าย
อันนี้ไงกิฟขึ้นไปก่อนก็ได้ <laughs> อันนี้ดิ โอ้นี่ไม่ผิดหวัง
กดให้หน่อยนะ
ให้ผิดหวัง
แม่กดวิดีโอให้หน่อย
เมื่อกี้สีไม่สวยเพราะว่า กล้องโทรศัพท์ไว้ในถุงเปียกน้ำนะครับพอเห็นหน่อยนิดหน่อยนะครับ มันยอดเขานะครับ เพื่อนๆนี่ พาโนรามาเลยนะครับ360 องศาทำดีๆนะครับ นี่ ตอนนี้กี่โมงแล้วนะเธอ
ไม่รู้
ครับ6 โมงเนาะ
บางทีมันถ้าอย่างนี้มืด ถ้า จับโฟกัสอย่างนี้
นี่พาโนรามาเลยนะครับ เพื่อนๆสนใจ ลองสัมผัสดูนะครับเสน่ห์ที่นี่ มีอะไรให้ติดตามอีกเยอะนะครับ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ เช้าๆเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
พี่เหนือลองถ่ายแม่ดิ ขอ
นี่ที่นี่ที่ไหนนะครับ ทะเลหมอก ฆูนุงคีลีปัตนะครับ อยู่เวงเบตงยะลาของเรานี่เองนะ มองเห็นน้อยๆหน่อยนะครับพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายให้ดูตอนเช้าๆนะครับ ทะเลหมอกนะครับ สวยงามอร่ามตาเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณครับ